สวัสดีครับทาทา channel ผมพี่น้องเช่นเคยครับผมวันนี้พาพี่น้องมากิน โอ้ปลาดุกนาต้มน้ำปลาแดกพี่น้องบ่ได้กินโดน โดยเลยเลย เฮ็ดหลายบ่ดีเด้อแฮ่งจะออกมาจากโรงพยาบาล มาแซ่บๆนำกันพี่น้องกับบรรยากาศทุ่งนา เฮ้ยปลาดุกอันนี้ปลาขาวนะพี่น้องปลาขาวโคราชมั้ง มึงเนี่ย อุ้ยปลาขาวโคราชปลามันบืนไหมฝนตกแห้งปลาบืนพี่น้อง ผมลองชิมกัน หากินยากโอ้กลางตัวมัน อืม โอ้ได้พี่น้อง น้ำปลาแดกนัวๆ อื้อหือ แซ่บเจอพี่น้องหอมมากเลยแง่ง ปลาแดก อืม เข้าท่าเข้าท่า แต่ก้างเยอะเอาปลาดุกดีกว่า อืม ปลาดุกปลาดุก ปลาดุกหน้าตัวกินอยู่หน้าเนาะ เหลืองอุ้ยหุ้ยตัวเพิ่นว่า จัดไปพี่น้อง อื้อหือ นัวปลาแดก เขากำลังเป็นล่ำ อีกเดือนสองเดือนก็พอ หน่อยเป็นเขาใหญ่ ผักกระแยงก็กำลังเกิด กันย่างแซ่บๆใส่กันโลดพี่น้องเอ้ย อันนี้คือ กะเลียงกะเลียง พริกโพน พริกโพนพริกโพน ใส่เข้าไป อืม อื้อหือ ได้เรื่องละ หน่วยเดียว เหลืองอุ้ยหุยพี่น้อง ปลาดุกบืนเนี่ยเนี่ย ปลาดุกบืนนะครับ มันคือบืน บืนก็คือ อะไรวะ <laughs> ภาษาไทยเขาเรียกอะไรว่าบืน อ๋อปีนแม่นบ่ บืน อืม น่าจะเป็นปีนแหละ หาหม่องไข่ตัวพี่น้อง บักกอกกำลังเป็นหมาก เกี่ยวเข่าสุกพอดี บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาพี่น้องเอ้ย ฝนตกหนัก คืนเนี่ย ตั้งแต่ หกโมงเท่าไหร่ฮอดสามทุ่มกัก ตกอย่างแห้งเลย มันก็ต้องจัดปลาดุกบืนด้วย บืนขึ้นมาก็เซ็ตตัว อ่ะ จวดบัด อืม เขาไปลัดเอาป่า กินแบบนี้ก็แซ่บกันแล้ว อืม ออกแขวว่อง หน่อไม้ อืม ใส่พริกป่นนำ อืม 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 นานี่ บักขามน้อยกับอีกะปู ตำใส่ปูน้อยเออ น้ำเต็มสา ข้างหน้าผมนี่ก็เป็นสา สาปลา ลวดออกมาเลยน้ำ น้ำ แย่งกันแย่ง อืม นี่ สดเข้าไป พ่นใส่เข้าไป แง่งใส่เข้าไป อืม ตุ้ยเข้าไป ปลา โอ้โห ไข่เฉยว่ะ อืม อืม โอ้โห มันต้องปิ้ง บ่ซั้นก็ทอด ขาวบืน น้ำไหลมาเพิ่นก็แล่นขึ้นนำน้ำเลยพี่น้อง อืม แซ่บอยู่แต่ต้องระวังก้าง อืมอือ โทษเด้อพี่น้อง บ่เสี่ยงดีกว่า อันตราย ก้างเพียบเลย เออ เกือบไปแล้ว มันก็ยังอยู่ตัวหนึ่งเลยล่ะ เอาจังใดดีวะ อืม กินได้แต่ช่วงสันหลัง อื้อหือ โอ้เสียดายน่าจะไปปิ้ง ปิ้งกับตำบักถั่ว นี่ข้าวอ่ะ อืม เนื้อแน่นมาก พร้อมลาพาจากสวัสดีครับผม